ในขณะที่สัตว์ป่าอย่างเสือโคร่งมีจำนวนน้อยลงจนถึงขั้นวิกฤตแต่ว่าประเทศไทยกลับได้รับการยอมรับว่ามีการอนุรักษ์เสือโคร่งได้อย่างดีจนเป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์อย่างมีประสิทธิภาพติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากการรวบรวมสถิติของนักวิชาการพบว่าเสือโคร่งในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีปริมาณเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งจากปี 2550 พื้นป่าตะวันตกแห่งนี้ทอดยาวตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีจากอุ้มผางผ่านทุ่งใหญ่นเรศวรจนถึงแก่งกระจาน กินเนื้อที่กว่า 40,000 ตารางกิโลเมตรช่วยปกป้องเสือโคร่งให้พ้นจากการถูกล่า จากการสำรวจด้วยภาพถ่ายพบว่าในป่าห้วยขาแข้งมีเสือโคร่งสายพันธุ์อินโดจีน 80 ตัว หากนับรวมบริเวณทุ่งใหญ่นเรศวรด้วยจะมีเสือโคร่งราว 100 ตัว แต่หากป่ามีความอุดมสมบูรณ์เต็มที่ปริมาณของเสือโคร่งในผืนป่าตะวันตกน่าจะอยู่ที่ 2,000 ตัว
ของไทยเนี่ยตั้งมาทุกปีติดต่อกันเนี่ยนะฮะเราได้เสือโคร่งประมาณ ทั้งในห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่เนี่ยประมาณ50ตัวทุกปีฮะ แล้วก็มีตัวใหม่อย่างที่บอกทุกปีใน50ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีตัวใหม่ประมาณตัวที่ได้ถ่ายภาพใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบ10ตัวทุกปี
ในทางวิชาการเสือโคร่งเป็นสัตว์ป่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในธรรมชาติ ปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นแสดงให้เห็นถึงจำนวนสัตว์ถูกล่าที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน เช่นกระทิง กวางป่า และวัวแดง การอนุรักษ์เสือโคร่งจึงเป็นการอนุรักษ์สัตว์อื่นในป่าด้วย สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งได้นำเทคนิคการลาดตระเวนเชิงคุณภาพในระดับสากลแบบใหม่หรือ Smart Patrol ซึ่งมีต้นแบบจากการอนุรักษ์สัตว์ป่าในทวีปแอฟริกามาใช้ การลาดตระเวนแบบใหม่ใช้เครื่องมือนำทางหลากชนิด โดยเก็บข้อมูลสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับพฤติกรรมทั้งสัตว์ป่าและพรานป่า เน้นหนักไปในจุดที่สัตว์ออกมาหากิน เดินทางผ่าน และจุดที่พรานป่าใช้ซุ่มล่าสัตว์ บันทึกลงในแบบฟอร์ม ทุกเดือนจะประชุมประเมินผลปรับปรุงประสิทธิภาพการป้องกันการล่าสัตว์อย่างไม่หยุดนิ่ง
สัตว์ป่าต่างๆที่มันเป็น สัตว์กีบอะไรต่างๆเนี่ยที่มันลดน้อยลงไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการล่าของคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลดการล่าได้มันก็จะทำให้ปริมาณของสัตว์นั้นมันเพิ่มขึ้น
จากการบริหารจัดการอนุรักษ์เสือโคร่งอย่างบูรณาการทำให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอสอดคล้องกับขนาดของพื้นที่ ดังนั้นจึงได้กำหนดเป้าหมายเพิ่มความหนาแน่นของเสือโคร่งจาก 2.39 ตัวต่อพื้นที่ 100 ตารางกิโลเมตร เป็น 5 ตัวต่อพื้นที่ 100 ตารางกิโลเมตร ในอีก 7 ปีข้างหน้า ทีมข่าวสิ่งแวดล้อม สำนักข่าวไทย รายงาน